จากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กลายเป็นวิกฤตมลพิษทางอากาศของกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ในแต่ละพื้นที่มีความหนาแน่นของฝุ่นที่แตกต่างกัน ในบางพื้นที่จะมีปริมาณความหนาแน่นของฝุ่นทะลุตั้งแต่ 20-50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาเหตุหลักไม่ได้เกิดจากสภาพอากาศปิด แต่เกิดจากมลพิษทางอากาศที่ปล่อยควันเสียของเครื่องยนต์ดีเซล การก่อสร้างและจากโรงงานอุตสาหกรรมจากปัญหาดังกล่าวทำให้ประเทศไทยจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการเมื่อเข้าบริเวณฝุ่น PM 2.5 และให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ เช่นเดียวกับที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ได้มีการพัฒนาต้นแบบแพลตฟอร์มภูมิสารสนเทศและดาวเทียม เพื่อการบริหารจัดการ PM 2.5 มาให้บริการข้อมูลภูมิสารสนเทศจากดาวเทียม ข้อมูลภูมิสารสนเทศและข้อมูลจากสถานีตรวจวัดที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการคาดการณ์ปริมาณความเข้มข้นของ PM 2.5 ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ในการวิจัยและสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายของสังคม
งานของเรานะครับที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาด้วยนะครับเรามีการติดตามในเรื่องของไฟป่าหมอกควันเรามีการติดตามในเรื่องของพื้นที่เผาเช่น hotspot นะครับโดยใช้ดาวเทียมดูติดตามพื้นที่ป่าไม้พื้นที่การเกษตรนะครับและพอมีควันฝุ่นละอองขึ้นมาตั้งแต่ PM 10 นะครับแล้วก็ PM 2.5 ตามมาเนี่ยเราก็เลยใช้ดาวเทียมนะครับเพราะว่าตัวดาวเทียมเนี่ยมันเป็นจุดเครื่องมือนะครับที่สามารถที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงของการเกิดฝุ่นละอองและการเคลื่อนที่ของมันได้นะครับในมุมกว้างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเองนะครับก็มาช่วยสนับสนุนทั้งในเรื่องของตัวงบประมาณนะครับเรื่องของนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่ช่วยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาในการวิจัยครั้งนี้ครับ
สำหรับแพลตฟอร์มภูมิสารสนเทศและดาวเทียมเพื่อการบริหารจัดการ PM 2.5 ถือเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการข้อมูลภูมิสารสนเทศจากดาวเทียม ข้อมูลภูมิสารสนเทศและข้อมูลจากสถานีตรวจวัดที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการคาดการณ์ปริมาณความเข้มข้นของ PM 2.5 ที่ครอบคลุมทั่วประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์สำหรับประเมินสถานการณ์พื้นที่และปริมาณ PM 2.5 ซึ่งสามารถนำไปเป็นเครื่องมือสำหรับการวางแผน สั่งการ และการติดตามประเมินผลการป้องกัน ควบคุมปริมาณและแหล่งกำเนิดของ PM 2.5 ทั้งในระดับนโยบายยุทธศาสตร์ รวมถึงเป็นเครื่องมือสนับสนุนการเจรจา ตกลงระหว่างประเทศ ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองข้ามพรมแดน บนพื้นฐานของข้อมูลที่เป็นจริง
การแก้ปัญหา PM 2.5 จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝุ่นอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม มันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมด้วย เช่น การเผานะครับ ฝุ่นละอองข้ามพรมแดนนะครับ การคมนาคม หรือว่าการเคลื่อนตัวที่ขึ้นอยู่กับระยะเวลา แล้วก็เรื่องของระยะทางด้วยนะครับ มันเลยเป็นที่มาว่าเราต้องมารวมนะครับ รวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 ไม่ว่าจะเป็นตัวฝุ่นเอง ตัวสภาวะอากาศ ตัวสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องหรือปัจจัยต่างๆ เช่น การเกษตร อุตสาหกรรม หรือว่าพื้นที่เก็บเกี่ยว พื้นที่ที่มีการเผารวมถึงฮอตสปอตเอามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน เพื่อที่จะได้ช่วยให้ผู้บริหารนะครับหรือคนที่ตัดสินใจในการป้องกันและแก้ปัญหาบรรเทาสถานการณ์ PM 2.5 หรือแก้ปัญหาให้มันหมดไปเนี่ยใช้ข้อมูลเหล่านี้ เพราะการแก้ปัญหา PM 2.5 มันไม่ใช่แค่เรื่องของควันอย่างเดียว มันต้องดูองค์รวมทั้งหมด และแพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะช่วยในการบริหารตัดสินใจเชิงพื้นที่ได้ครับ
จะเห็นได้ว่าการใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการบริเวณพื้นที่ที่เกิดฝุ่น PM 2.5 นั้น สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที เพื่อที่จะได้หาแนวทางในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาตรงจุด ขณะที่ภาคประชาชนเองก็ยังได้รับประโยชน์จากแพลตฟอร์มดังกล่าว และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ตลอดจนเป็นแนวทางป้องกันให้ประชาชน สามารถเตรียมสวมหน้ากาก เมื่อจำเป็นต้องเข้าไปยังพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นหนาแน่น และลดความเสี่ยงต่อสุขภาพของคนไทย